เพราะรักจึงยอมทุ่มเทชีวิต
แต่เราปล่อยให้ดาวน้องตายไม่ได้
ต้องมานี่ลูกมานี่เร็ว มานี่ เป็นยังไงมั่งพ่อต้องเป็นยังไงมั่งลูกฮะ
ไม่เป็นอะไรครับหม่อมย่า
เป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรครับ
คุณต้องแล้ว คุณดาวล่ะคะ
ดาวน้องไม่ยอมออกมา ดาวน้องตั้งใจที่จะเผาห้องสีน้ำเงิน ไปพร้อมๆกับตัวของเธอเอง
อะไรนะ สีน้ำเงินมีความหมายกับมันมากขนาดนี้เชียวเหรอ
บนทางที่ทอดไปสู่สุดปลายฝัน มีความรักรอฉันอยู่ที่สุดฟ้าไกล แต่ละก้าวที่เราก้าวเดินอาจจะต้องเผชิญเรื่องมากมาย จะเป็นอย่างไรบอกใจไม่ต้องกลัว วันนี้ความรักอาจเป็นเพียงฝันแสนไกล ขอเพียงมีความมั่นใจต้องทำได้สักวัน เพราะรักจึงยอมทุ่มเทชีวิตจิตใจ จะเสียอะไรก็ยอมได้ทุกอย่างแม้รักคือไฟ ร้อนแรงเท่าไร
ห้องสีน้ำเงินนี้ สร้างเพื่อเป็นเกียรติแด่คุณผู้หญิงแห่งแสงสูรย์เท่านั้นจ้ะ
ถ้างั้น ถ้าดาวอยากอยู่ห้องสีน้ำเงิน เราต้องเป็นคุณผู้หญิงแห่งแสงสูรย์ใช่ไหมคะ ถ้างั้นดาวจะเป็นคุณผู้หญิงแห่งแสงสูรย์ให้ได้ค่ะ
บนทางที่ทอดไปสู่สุดปลายฝัน บนทางนี้ฉันไม่อาจให้ใครขวางกัน เพื่อความรักในใจเท่านั้น เพื่อความรักจึงทำทุกๆอย่าง โปรดจงอย่าขวางเส้นทางที่ตั้งใจ วันนี้ความรักอาจเป็นเพียงฝันแสนไกล ฉันเชื่อและยังมั่นใจ ต้องทำได้สักวันเพราะรักจึงยอมทุ่มเทชีวิตจิตใจ จะเสียอะไรก็ยอมได้ทุกอย่างแม้รักคือไฟ ร้อนแรงเท่าไรก็ตามจะฝ่าจะฟันไปให้จนสุดทางแม้จะต้องทนทุกข์ทรมานเพราะไฟแห่งรักพลานใจเท่าไรก็ยอม เพราะรักจึงยอมทุ่มเทชีวิตจิตใจ จะเสียอะไรก็ยอมได้ทุกอย่างแม้รักคือไฟ ร้อนแรงเท่าไรก็ตามจะฝ่าจะฟันไปให้จนสุดทางแม้จะต้องทนทุกข์ทรมานเพราะไฟแห่งรักพลานใจเท่าไรก็ยอ
ข้าวของถูกไฟไหม้หมดเลยจ้ะป้าจัน
ม
ไปช่วยกันเก็บนะ เก็บอะไรที่มันยังพอใช้ได้แล้วก็เอาไปไว้ที่ตำหนักริมน้ำนะ ไปช่วยกัน
เจไปช่วยกันหน่อยสิ โอ๊ยจะเหลืออะไรแล้วเนี่ย
แม่จันอยู่คนเดียวก่อนนะเจ้าค่ะ ตรงนั้น
ไม่รู้จะมาทำไมแจ้งตำรวจจับมันซะก็สิ้นเรื่อง
โหหม่อมย่าคะ ก็ต้องอยากให้หม่อมย่ายกโทษให้ต้อยนี่คะ
ยกโทษอะไรมันจะฆ่าฉันนะ
ต้องทราบค่ะหม่อมย่าแต่ ให้โอกาสต้อยเถอะนะคะ
แล้วไหนล่ะไอ้ต้อยอะ
นั่งอยู่ข้างหน้าหม่อมย่านี่แหละค่ะ
ลองทานเองหน่อยนะคะ พยายามหน่อยนะคะ ลองใหม่อีกทีนะคะ
พระสวรรค์คะพระสวรรค์คะ
ต้อย พ่อต้อยเป็นไงมั่งลูกฮะพ่อต้อยเป็นไงมั่งลูก เป็นไงลูกฮะ เอาอะไรลูกจะเอาอะไรเอาผ้าเหรอ จะเอาอะไรล่ะลูกฮะ จะเอาอะไร ฮะเอาอะไรลูก อะไรลูกอะไร ฮะจะเอาอะไร ต้อยจะเอาอะไรลูก ขอโทษย่าลูก ย่าไม่เคยโกรธเจ้าเลยนะพ่อต้อย ย่ารักเจ้ามาตลอด รักเจ้ามาตลอดไม่เคยโกรธเจ้าเลยนะลูกนะ ไม่เป็นไรแล้วลูกไม่เป็นอะไรแล้วนะ ต่อไปนี้ย่าจะดูแลเจ้าเองนะลูกนะ ไม่เป็นไรแล้วลูก ไม่เป็นไรนะ ย่าสัญญาว่าย่าจะดูแลเจ้าอย่างดีที่สุดนะลูกนะ ไม่เป็นอะไรแล้วนะลูกนะหมดเคราะห์หมดกรรมสักทีนะ ย่ารักเจ้านะ รักที่สุดในชีวิต รู้ไหม รู้ไหม รู้ใช่ไหม ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร อะไรนะลูกนะ